สนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center สนับสนุนโดย แอร์เชิ้ต
Mentrix สนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center วันนี้อยู่กับโปรน้ำตาลนะคะ วันนี้ค่ะน้ำตาลก็จะมาพูดถึงท่าการออกกำลังกายนะคะ แต่ตอนก่อนที่จะเริ่มเนี่ยน้ำตาลอยากจะพูดถึงปัญหาก่อนนะคะ ในนักกอล์ฟ amateur ส่วนใหญ่นะคะ เวลาเรา back swing แล้ว รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยค่ะไปด้วยกันทั้งหมดอย่างในภาพนี้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ คือขึ้นไปแล้วเนี่ยสะโพกกับตัวนะคะ ไปด้วยกันทั้งหมดทำให้แกนของเราเนี่ยเคลื่อนไปทางด้านขวามากจนเกินไป ส่งผลยังไงนะคะ ก็คือ 1 อาจจะทำให้เรา hanging back หรือว่าหัวเราเนี่ยทรุดลงไป ขณะที่เรา down swing ทำให้เราตีหลังลูก หรือว่าตีโด่งกว่าปกติทำให้ระยะเนี่ยสั้นกว่าปกติด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมี drill การออกกำลังกายประมาณ 2 ท่ามาให้ท่านนักกอล์ฟนะคะ ได้ลองนำกลับไปใช้ดูนะคะ อยากให้ท่านนักกอล์ฟเช็คก่อนว่าท่านเนี่ยมีร่างกายหรือว่าวงสวิงที่เป็นในลักษณะนี้ไหมนะคะ ถ้า2ท่านี้ก็จะช่วยให้ท่านนักกอล์ฟนะคะ มีการเพิ่มเกลียวหรือว่าแยกช่วงบนกับช่วงล่างเนี่ยค่ะได้ดียิ่งขึ้น แยกช่วงบนกับช่วงล่างนะคะ ได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยมีผลยังไง มีผลคือทำให้ท่านนักกอล์ฟนะคะ สามารถสร้างเกลียวได้มากขึ้น สร้างเกลียวได้มากขึ้นแล้ว มีผลอย่างไรต่อไปก็คือการทำให้เราเนี่ยตีไกลได้มากขึ้น มีสปีดที่เพิ่มขึ้น การฝึก2ท่านี้เป็นการฝึกอย่างง่ายเลยนะคะ ที่โปรอาชีพหรือว่านักกอล์ฟอาชีพส่วนใหญ่เนี่ยต้องทำได้ เรามาดูกันนะคะว่ามีท่าอะไรบ้าง นะคะ1นะคะ จะเป็นท่าง่ายๆนะคะ คือให้เรายืนท่ากอล์ฟ posture ปกติ แต่เราจะไม่ต้องใช้ไม้ ให้เราเอามือทั้งสองข้างนะคะ วางไว้ที่ไหล่ในลักษณะนี้ หลังจากนั้นให้เรายืนท่ากอล์ฟ posture ปกติ หลังจากนั้นให้เรารู้สึกว่าช่วงล่างนะคะ ให้อยู่นิ่งที่สุด เราจะขยับแค่ช่วงบนเท่านั้น หมุนไปทางขวา ในลักษณะนี้ ถ้าท่านนักกอล์ฟหมุนไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ มีโอกาสที่วงสวิงของท่านเนี่ยจะเป็นในลักษณะที่น้ำตาลพูดไปก่อนหน้านี้ นะคะเราลองหมุนดู ลองเช็คดูทางนี้ ถ้าหมุนได้จะเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าหมุนไม่ได้จะเป็นลักษณะนี้ คือสะโพกเนี่ยจะไป คือจะหมุนไปเท่ากับตัวช่วงบน หลังทำทางขวาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราลองเช็คทางซ้ายเหมือนกัน ปึ๊บ ทางซ้ายถ้าท่านนักกอล์ฟไปอย่างนี้ อย่างนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ ก็คือจะทำให้เวลาเรา Impact เนี่ย เราไม่สามารถที่จะเบรก ช่วงบนได้นะคะ ให้เราไปทั้งหมดเลย อาจจะทำให้เราตีโดน top ลูกบ้าง หรือว่าโดนลูกไม่สม่ำเสมอ นะคะ drill ง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ step แรกก็ให้เราหมุนโดยที่ช่วงล่างนะคะ ยังอยู่หมุนไปทางขวา 1 ครั้งกลับมา หลังจากนั้นนะคะ ให้เราหมุนไปทางซ้าย ในนี้ 1 ครั้งเท่ากับ 1 ครั้งนะคะทำทั้งหมด 10 ครั้งทำทั้งหมด 3 เซต อาจจะก็จะเท่ากับประมาณ 30 ครั้งนะคะ อันนี้เป็น step ที่ 1 step ที่ 2 นะคะ ให้เรา ทีนี้เราจะให้ช่วงบนนิ่ง และให้ช่วงล่างขยับ เป็นการแยกเหมือนกันในลักษณะนี้ ในลักษณะนี้ ถ้าท่านนักกอล์ฟทำไม่ได้นะคะ ก็จะไปเหมือนกันค่ะ ทุกส่วนทั้งข้างบนทั้งล่างเนี่ยจะไปด้วยกันหมดเลย ทีนี้เราก็ทำทางซ้ายบ้าง ถ้าทำไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมคะ ถ้าเราก็จะเห็นนะคะว่าหัวเนี่ยมันจะเคลื่อนไป เคลื่อนไป เคลื่อนไป ออกจากแกนตรงกลางจากที่เรา set up ไว้ หลังจากที่ทำอย่างนี้นะคะ ก็ทำ10 ครั้งเหมือนกัน ทั้งหมดประมาณ 30 ครั้ง step สุดท้ายค่ะ ถ้าสมมุติว่าท่านนักกอล์ฟทำได้ทั้ง2อย่างเนี้ยทำได้ดีขึ้นแล้ว ก็อยากจะให้เพิ่มให้มัน advance ขึ้นไปอีกนิดนึง ก็คือการ ช่วงบน ทีนี้เราจะให้ช่วงล่างกับช่วงบนเนี่ย ไปทางซ้าย ข้างบนไปทางซ้าย ข้างล่างไปทางขวา หรือข้างบนไปทางขวา ข้างล่างไปทางซ้าย อันนี้ก็จะยากขึ้นนิดนึงนะคะ ในลักษณะนี้ปุ๊บ ถ้าสมมุติว่าช่วงบนไปทางขวา ช่วงล่างให้บิดไปทางซ้าย ถ้าท่านนักกอล์ฟเริ่มรู้สึกว่ามันขยับเนี่ย มันก็จะแสดงได้ว่าท่านนักกอล์ฟเนี่ย มีการ แยกช่วงบนกับช่วงล่างได้ดียิ่งขึ้น ในลักษณะนี้นะคะทำแบบนี้ แล้วก็กลับมา แล้วก็ ข้างบนไปทางซ้าย ข้างล่างไปทางขวา ลักษณะนี้กลับมา เท่ากับ 1 ครั้งนะคะทำเหมือนกันค่ะ10 ครั้งทำ3เซต30 ครั้ง อันนี้เป็น drill แรก ที่น้ำตาลจะมาแชร์ ส่วน drill ที่ 2 นะคะ ก็จะคล้ายๆกันเหมือนกัน แต่ทีนี้เราจะไม่ เอามือมาพาดบนไหล่แล้ว ทีนี้เราจะกางแขน เป็นในลักษณะนี้ ปึ๊บเอาแขนทิ้งลงมานะคะ แต่ว่ายืน address เหมือนเดิม ทีนี้เราจะเอาแขนข้างหนึ่ง ขึ้นไป หมุนขึ้นไป โดยที่แขนอีกข้างหนึ่งเนี่ยค่ะยังอยู่ตรงที่ set up หลังจากนั้นแต่ว่าเราจะต้องไม่ให้ช่วงล่างเราเนี่ยเคลื่อนไปด้วยนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยจะหมุนไปพร้อมเวลาเรากางแขนขึ้นไปในลักษณะนี้ เห็นไหมคะว่าแกนหัวของเราเนี่ยก็จะเคลื่อนไปเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเช็คได้ง่ายกว่าเป็น drill แรก พอเรากางแขนขึ้นไป ลักษณะนี้แล้วใช่ไหมคะ ให้เราช่วงล่างนิ่งๆ หลังจากนั้นให้เราหมุนช่วงบนค่ะ โดยที่แขน เนี้ยจะอยู่ห่างกันนะคะ ในลักษณะนี้สลับกัน แขนที่อยู่ข้างบนจะลงอยู่ข้างล่าง แขนที่อยู่ข้างล่างก็จะ ขึ้นไปอยู่ข้างบนทำในลักษณะนี้ ทำทั้งหมด ไปกลับเท่ากับ1นะคะ ก็ทำทั้งหมด 10 ครั้ง 3 เซตเหมือนกันค่ะสำหรับคนที่มีอาการแยก upper body กับ lower body ไม่ได้นะคะ ก็อยากจะให้ท่านนักกอล์ฟนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ เอา drill 2 drill เนี้ยค่ะ ไปฝึกบ่อยๆ ก็จะทำให้ท่านนักกอล์ฟนะคะ แยกช่วงบน lower body กับ upper body เนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็จะมีผลทำให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ย impact ได้ดีขึ้น แล้วก็สปีดเพิ่มขึ้น แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center สนับสนุนโดย วัคซีน
I think that there's definitely a market for people that are just everyday players.
Yeah, I would argue it's even better for regular golfers because, I mean, cranks and long drive, because, you know, they have such a high quality face that they just do well long drive.
This is really a culmination of a lot of things coming to make this driver for us. We know it's the best we've ever made, and we think it's the best on the planet. My name is Lance Reeder, and yes, you can hit crank too.